ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay กับเกม Summoners War Chronicles กันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเจก็มากับการนี่เลยค่ะหลายๆคนนะคะ ก็น่าจะอยู่ในช่วงที่กำลังฟาร์มรูน 6 ดาวอยู่ใช่ไหม ซึ่งรูนหลักๆที่เราจะฟาร์มนะคะ ก็จะมีเป็นของตัวถ้ำต่อมน้ำตานะคะ ที่จำเป็นมากๆเลยที่ต้องใช้พวกเลดเบดนะคะ หรือว่าพวกรูนดาบรูนโทสะอะไรอย่างนี้เนาะ วันนี้นะคะเจก็เลยจะมาเป็นเหมือนไกด์ละกันนะคะ สอนช่วยจัดทีมละกันนะสำหรับใครที่เล่นคีน่านะคะ คนที่เล่น orbia ก็คงจะไม่มีปัญหา เพราะว่าเล่นยังไงก็ผ่านนะคะ เดี๋ยวดูสถิติ คนเล่น orbia นะคะ ก็คือ 10 อันดับแรกมีแต่ orbia นะคะ แต่ว่าคนที่จะลำบากหน่อยๆ ก็คือพวกคลิปกับคีน่านั่นเอง ซึ่งเจก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวแทนของคีน่านะคะ ที่แอบรู้สึกว่า เออว่ะจะออโต้เนี่ยมันแอบลำบากนิดนึง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจก็ไม่ลำบากแล้ว เพราะว่าเจเจอทีมที่โดนใจแล้วนะคะ ซึ่งทีมที่เจใช้เนี่ยก็บอกเลยว่าประกอบด้วยตัวบ้านๆทั้งนั้นนะคะ หลายๆ คนก็น่าจะมีกันอยู่แล้วเนาะ ซึ่งสำหรับตัวไหนที่ไม่มีเนี่ยเจก็จะมี option เสริมให้นะว่าใช้ตัวนี้ได้หรือว่าใช้ตัวนี้ได้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยว่าจะมีตัวไหนกันบ้าง อยากเติมเกมแต่ยังไม่มีร้านประจำหรอ นี่เลย Elasticshop เติมเกมมือถือราคาถูก ง่ายสบายกระเป๋า รวดเร็วสุดๆ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะเขาอะจดทะเบียนการค้าถูกกฎหมาย ปลอดภัย การันตีไม่มี refund 100%เปิด 8 โมงถึงตี 2เลยเด้ออ้ายสำหรับข้อมูลของบอสตัวนี้นะคะ ก็คือเมื่อบอสตัวนี้ทำการโจมตีเฉพาะมันจะเพิ่ม cri rate cri mage นะคะ ให้ตัวเองเนาะ เออ ประมาณนี้ แล้วก็ สำหรับอันนี้นะคะ ที่เจเคยปั้นแล้วก็เอาลงนะ คือมันไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะคะ คนอื่นไม่ต้องปั้นก็ได้แต่เจปั้นเป็นตัวหนูทดลองให้แล้วนะคะ ก็ ใครที่กำลังคิดอยู่ว่าจะปั้นตัวนี้ดีไหมเพื่อมาปลด cri mage cri rate ลดอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องปั้นนะคะ เพราะว่าเจทำแล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ไปใส่ตัวอื่นดีกว่า และทีมที่เจจะใช้นะคะ ก็จะมี ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกไม่ใช่นะคะ ก็จะมีไอเนี้ย e f e e d นะคะ ตอนนี้ e f e e d ไฟบอกเลยว่าเป็นอะไรที่มาแรงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าใน arena ก็เห็นแล้วก็รวมถึง e f e e d ไฟเนี่ยเอามาใช้ลงดันต่างๆเนี่ยก็ ช่วยให้ชีวิตเรานะคะ สุขสบายขึ้นเยอะเลยนะคะ เพราะว่าด้วย damage ของ e f e e d ไฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มีความเขาเรียกอะไรอะใช้ได้หลายหลายอย่างนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะมีเป็นลด def นะคะ แถมมีเผาไหม้ด้วยนะ ระดับ 1 16 วิอะไรประมาณนี้คือ แต่ละ skill นะคะ ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มาก ๆ ในการที่จะลงดันพวกนี้นะคะ รวมถึงตอนนี้ก็เริ่มเห็นคนใช้ใน RTA บ้างแล้วนะคะ ซึ่งตัวที่เจใช้ตัวแรกก็มีตัวนี้แหละ ซึ่งเจใส่นะคะเป็นรูนแบบนี้นะคะ ก็คือใส่เป็นดาบแล้วก็โทสะนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นรูน6ดาวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงฟาร์มอยู่อ่ะสำหรับตัวแรกก็ประมาณนี้หรือว่าใครที่บอกว่า เฮ้ย ไม่มี e f e e d ไฟทำยังไงนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ อีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้ได้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ตัวสามัญประจำบ้านของเรานะคะสำหรับจินไฟนะคะ ตัวนี้ก็บอกเลยว่า หลายๆคนนะคะก็ใช้ตัวนี้อยู่ซึ่งตัวนี้มันดีมากๆเพราะมันขโมย buff ได้ซึ่งมันจะสามารถขโมย buff ที่ขึ้นหัวบอสไอ้พวกแบบ เขาเรียกอะไรอะมีเพิ่ม crit mage crit rate อะไรนั่นน่ะแล้วก็มีเกาะอะไรพวกนี้นะคะก็สามารถดูดมาได้หมดเลย อ่ะไม่มีตัวนี้ทำไงนะคะก็อ่ะสามัญประจำบ้านอีกเช่นเคยนะคะแวมลมนะคะตัวนี้ ก็คือสามารถใช้ได้เช่นกันนะคะหรือว่าไม่มีแวมลมทำยังไงก็เจ๊ก็ใช้แมวนะคะบางทีแต่ว่าลองใช้แวมลมกับแมวดูแล้วนะคะถ้าเล่นประมาณ10รอบจะไม่ผ่านประมาณ3รอบประมาณนี้นะที่เจเท่าที่เจใช้เนาะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะก็คือตัวสามัญประจำบ้านอีกเช่นเคยค่ะอย่างเจ้าตัวกิ้งก่าตัวนี้นะคะซึ่งหลายๆคนน่าจะปั้นไว้อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันต้องใช้ทั้งใน quest เนื้อเรื่องเนาะแล้วก็มีตัวไอตัวส่งกองกำลังนะคะก็บังคับใช้อยู่แล้วเนาะตัวนี้ก็หลายๆคนน่าจะมีอยู่แล้วซึ่ง รูนที่เจใส่นะคะเจก็จะใส่เป็นรูนดาบโทสะแบบนี้เลยนะคะประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะตัวสุดท้ายนะคะตัวนี้ก็เจน่าจะเคยแนะนำไปแล้วในคลิปแบบ แนะนำ monster 3ดาว4ดาวอะไรเงี้ยนะคะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะคะสำหรับฮาปุเนาะก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัว4ดาวนะคะตัวนี้เนี่ยเจก็ใส่เป็นรูนแบบนี้เลยนะคะใช้พลัง3อันล้วนเลยนะคะหรือว่าใครมีรูนไหนที่มีเลือดถึกๆนะคะก็เอามาได้เพราะตัวนี้เนี่ยเราจะเอามาใช้ในส่วนของ ห้าม heal นะคะแล้วก็เอาเป็นตัว heal หลักให้ทีมเราด้วยนะคะเพราะว่ายิ่งเลือดเขาเยอะนะเขาก็จะ heal แรงตามเลือดเนาะแล้วก็มีห้าม heal ด้วยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ใช้ได้ดีนะคะในดันนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะมีฟื้นฟูไม่ได้แล้วก็มีเพิ่ม ATK ประมาณนี้ ก็ทีมของเจนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก็จะเอาไปลงตัวดันนี้แล้วก็จะออโต้ให้ดูนั่นเองว่ามันจะเป็นประมาณไหนเนาะ สำหรับตี้นี้นะคะเจก็จะผูกจิตเป็นอีฟีไฟนะคะแล้วก็บังคับให้เขาใช้แค่ skill 2นะคะหรือว่าถ้าใครแบบไม่อยากจะบังคับก็ได้นะให้มันใช้ skill 1 skill 2วนไปก็ได้เพราะว่าเจลอง test แล้วมันก็ผ่านเหมือนกันนะคะซึ่งตี้เนี้ยจริงๆ ถ้าเจเล่นประมาณ 10-20 ตามันก็มีโอกาสไม่ผ่านอยู่นะประมาณ 1-2 รอบนะคะแต่ว่าส่วนมากมันก็ผ่านแหละ หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่า damage ไม่พอนะคะก็อาจจะเอาตัว damage มาเสริมอีก1ตัวตรงนี้นะคะก็คือเอากิ้งก่าออกนะคะแล้วก็ damage มาใส่แล้วก็เปลี่ยนคาถาเป็นคาถาลมก็ได้นะคะเพราะว่าคาถาลมของคีน่าเขาปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังเหมือนกันเนาะ แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าเอา damage 1ตัวมาโอเคแล้วนะคะก็อีกตัวหนึ่งก็แนะนำให้เป็นกิ้งก่าเพราะว่ากิ้งก่าในด่านนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นตัวที่มีความสำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าสำหรับตัวนี้เขาจะช่วยบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังเนาะเพราะว่าถ้าไม่มีตัวปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังหรือว่าบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังนะคะเข้าเกมมาบอสจะทำการเสกเอฟเฟกต์เสริมพลังนะคะเป็น เป็นเกราะนะคะ เป็นเกราะ10ให้ตัวเองเนาะ ซึ่งเกราะเนี้ยมันก็จะช่วยเหมือนกับลด damage ที่ได้รับอะไรเงี้ยทำให้เราตีบอสไม่ค่อยเข้านะคะ แต่ว่าถ้าเอากิ้งก่ามาบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังแล้วเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราแบบว่าทำ damage ได้มากขึ้นนั่นเอง แล้วก็จะเคลียร์บอสได้ง่ายขึ้นนะคะ รวมถึงอีฟิตไฟที่จะเลือกมา มันทำ damage แบบ overtime นะคะ ก็คือมีไฟเผานั่นเอง หรือว่าถ้าใครไม่มีตัวนี้นะคะ จินไฟก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เจค่อนข้างแนะนำเพราะว่า ในช่วงที่บอสเนี่ยมันกำลังแบบว่าเสริม buff เสริมเอฟเฟกต์ต่างๆ ให้ตัวเองนะคะ ในจังหวะนี้เราก็เอาจินไฟดูดให้หมดนะคะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับตี้นี้เจรู้สึกว่าโอเคและรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะเอามาเป็นแบบ auto ได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากก็คือจัดตี้นี้แล้วก็ออกไปทำนู่นทำนี่นะคะ แล้วก็กลับมาคัด rune ได้อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน จริงๆเจก็ลองเล่นตี้นี้มาหลายรอบแล้วแหละประมาณ 10-20 รอบนะคะ ก็เลย พอแบบเห็น trick ว่า เอ้ย เออว่ะ เราใช้แล้วมันแบบ auto ผ่านแล้วก็แบบ chill นะคะ ก็เลยอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าเผื่อแบบใครที่ยังรู้สึกว่า เฮ้ยยัง auto ไม่ได้นะคะ หรือว่าแบบไม่รู้จะใช้ตัวไหนดี ปั้นตัวไหนดีนะคะ ก็อาจจะลองจัดทีมเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะใส่ตัวหนึ่งเสริมตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่งออกอะไรประมาณนี้ก็ได้ จริงๆ เจเคยลองเอาฮาปุออกนะคะ แล้วก็ใส่เป็นฮาปี้นะคะ มาช่วยลด def ของมาช่วยเจาะเกราะบอสเนาะก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า ก็มีโอกาสที่ไม่ผ่าน คือบางทีฮาปี้เจก็ตายก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าเจเน้นใส่เป็นรูน แม่นยำ100นะคะ ก็เลยไม่ได้เน้นทางเลือดสักเท่าไหร่นะคะ คือมันจะมี เหมือนใส่รูนดาบ2มั้ง แล้วก็พลังอีก2เอ้ยรูนดาบ1พลัง2อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็ยืนไม่ค่อยไหว หรือว่าบางทีเจก็จะเปลี่ยนคาถาไฟนะคะ เป็นคาถาแสง อันนี้ก็คือชัวร์เลยว่าทุกตัวในทีมนะคะ แทบจะไม่ตาย เพราะว่าค่อนข้างฮิวแรงนะสำหรับคาถาแสงของคีน่านะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็น heal แบบเราก็จะกลายเป็นตัว heal หลักแทนอะไรอย่างนี้ แล้วก็เอาฮับปุออกนะคะ แต่ว่าเป็นทีมที่นี้ก็ยังได้ แล้วก็ใช้คาถาแสงก็ได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าที่เจใช้คาถาไฟนะคะ เพราะว่าคาถาไฟอ่ะมันจะ skill 2มั้ง มันเหมือนจะช่วยลด cooldown ของ monster นะคะเจก็เลยเอามาใช้ เพราะว่าจะได้ช่วยเร่ง turn ให้ตัว monster เราด้วยนะคะ ตัว e f e e d เราก็จะได้ใช้ skill ได้เร็วมากขึ้นนะคะ หรือว่าเจก็เคยเอาฮาปุออกแล้วใส่เป็น การูด้าแสงเหมือนกันนะ อันนี้ก็ใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ มีตัวไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ ก็จะอาจจะใช้เป็นเทคนิคนี้ก็ได้ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ดูคลิปกันมาจนถึงตอนนี้นะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ มื้ออื่นมื้อฮือเจอไอ